โอเคครับผมก็สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม TS3 Idle นะครับผมก็เป็นเกมที่จะเปิดเร็วๆนี้แล้ว แต่ว่าไม่รู้จะเปิดวันไหนนะ <laughs> เออก็รอดูนะอ่ะโอเคนะครับ เกมนี้นะครับมันก็จะมีตัวละครแจกมาให้เราอยู่แล้วนะ อันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์น่าจะไต้หวันนะครับเขาแจกมาสองตัวคือเล่าปี่กับในส่วนของขงเบ้งอ่ะ แต่ที่ของเราอ่ะที่มันโหวตกันนะครับเขาก็จะมีให้เราโหวตตัวของลิปโป้มีเล่าปี่แล้วก็ จะเป็นในส่วนของโจโฉอีกตัวหนึ่งผมจำไม่ได้ว่าตัวอะไรนะครับผมท่านถามว่า เราควรที่จะเลือกตัวไหนมากที่สุดเนี่ยถ้าเขาแจกในส่วนของตัวเล่าปี่กับขงเบ้งมาเนี่ยผมว่าน่าจะเลือกโจโฉนะผมก็เลือกโจโฉไปแหละแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเลือกในส่วนของเล่าปี่นะก็ถือว่าโอเคก็เป็นตัวที่ สามารถใช้งานได้ดีเหมือนกันนะครับทีนี้เนี่ยเราจะมาสุ่มหาเนี่ยเราจะมาสุ่มหาตัวไหนในการที่เราจะสุ่ม หนึ่งพัน ครั้งนะครับผมเนาะโอเค สุ่ม หนึ่งพัน ครั้งเนี่ยมันก็จะสุ่ม ทุกๆวันเนี่ย ได้ร้อยครั้งก็คือสิบรอบนะครับสุ่มสิบรอบต่อวันซึ่งเราจำเป็นที่จะต้องเล่นบทให้มันผ่านนะครับอ่ะสองขีดสองขีดยี่สิบแปดเนี่ยก็คือของวันแรกนะครับเราก็จะเลือกได้เลยนะครับวันที่สองเนี่ยก็ต้องผ่านในส่วนของสามขีดยี่สิบอะไรประมาณนั้นนะครับเราต้องเล่นด่านเนื้อเรื่องเนี่ยให้ผ่านด้วยนะถึงมันจะสามารถรับได้นะมันก็จะผ่านเงื่อนไขนะครับผมเนาะโอเค แล้วก็ถ้าใครจะรี ไอ ดี ถามว่า รียากไหมนะครับอันนี้ผมแนะนำว่าให้เราเปิดหลายๆจอนะครับผมเนาะแล้วตอนที่เขาให้เราสุ่มครั้งแรกเนี่ยไม่แน่ใจว่า กี่นาทีนะครับ สุ่มครั้งแรกเนี่ยเขาจะการันตีเลยว่าเราจะได้ขุนพลนะครับผมสีม่วงมาหนึ่งตัวนะครับผมก็ไอดีนี้ได้เป็นในส่วนของตัวลิโป้นะครับไม่รู้ว่ามัน เอ่อเราจะมีโอกาสได้ตัวไหนบ้างนะครับแต่ว่า ไอดีก่อนเนี่ยผมได้โจโฉโอ้โหยังโหดนะครับในส่วนของลิโป้เนี่ยมันก็เป็นตัวหนึ่งที่ เรียกได้ว่าเป็นตัว ลด เป็นทำให้ศัตรูเนี่ยเกราะแตกนะครับแล้วมันก็จะเพิ่มความเสียหายให้กับศัตรูนะถามว่ามันเก่งขนาดนั้นไหมมันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะโอเคถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมแนะนำเลยก็คือเลือกโจโฉอันดับแรกเลยครับมาเดี๋ยวเราจะมาสุ่มหาโจโฉกันถ้าไม่ได้ก็รีเออถ้าเป็นผมผมรีนะ ก็คือเล่นมาถึงตรงนี้ก็ถือว่านานอยู่เหมือนกันนะครับ อ่า ก็ออกง่ายอยู่นะโจโฉ ผมแนะนำนะว่าเป็นโจโฉนะครับแล้วก็ดูดีๆด้วยนะว่าเฮ้ยถ้าเราไม่ได้เอาโจโฉเนี่ย บางทีนะครับผมมันเป็นตัวห้าดาวปลอมเออเรียกว่าห้าดาวปลอมได้ไหม มันก็จะเป็นตัวที่มันเป็นตัวที่มันเป็นสีฟ้านะครับ สีฟ้าที่มันเป็นสีม่วงเออที่มันทำขึ้นมาเป็นสีม่วงหลอกเรานะครับ บางคนบอกอู้ทำไมไม่เอาตัว สีม่วงสองตัวนะครับ ก็คือ มันจะมีตัวที่มันเป็นสีม่วงปลอมตัวหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวแท้ตัวหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราเลือกตัวที่เราใช้งานเนี่ยมันจะคุ้มค่ามากกว่านะครับเนี่ยเห็นปะอย่างไอตัวนี้เป็นตัวสีฟ้าใช่ไหม แล้วมันมีตัวสีม่วงด้วยนะครับเอาก็เป็นสีฟ้าเหมือนเดิมเออสีฟ้าแต่ว่าแสงมันเป็นสีม่วงก็คือว่าตัวนี้มันอัพขั้นขึ้นมาแล้วนะครับอืมก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะดูดีๆนะครับอันนี้ก็คือต้อง ต้องย้ำเลยนะครับ อ่าโอเค อ่าถ้าผมจะเลือกผมก็จะเลือกเป็นโจโฉเพราะว่า ตัวมันโกงเนาะ นะครับถ้าใครไม่ได้โจโฉถ้าเกลือจริงๆก็คือแบบ เปิดหลายจอเอานะครับผมมันจะได้แบบไวๆเนาะอ่าแล้วทีนี้เรามารีไอดีนะครับถ้าเราได้ตัวที่เราต้องการแล้วหรือว่าใครที่อยากจะได้แสงมืดเนี่ย เราจะรีไอดีตรงนี้ครับผม ตรงนี้เนี่ยมีโอกาสได้ตัวละครทุกก๊กเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของง้อวีหรือว่าโจ๊กก๊กนะครับแล้วก็จะมีตัวแสงมืดด้วยนะครับอ่ะตัวนี้ก็จะเป็นตัวมืดตัวนี้ก็จะเป็นตัวแสงนะครับ ก็จะมารีกันตรงนี้เนาะสำหรับในส่วนของการรีไอดีนะ ก็มาดูโอกาสออกก็คือตัวทั่วไปเนี่ยออก ศูนย์จุดสองสองศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเป็นในส่วนของตัวแรหน่อยนะครับจะออกเท่าไหร่ ตัวแรหน่อยหน่อยนะครับผมเอ้ยพูดผิดอีกแล้วตัวแรนะครับก็จะออกเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้าสามเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เรียกได้ว่าต่ำมากๆครับผมต่ำมากอืม นะครับต่ำจัดเลยอ่ะ อ่ะโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะ มาเดี๋ยวเรามาสุ่มกาชาสักหน่อยหนึ่ง ก็มีอยู่ทั้งหมดแปดใบนะครับ การสุ่มกาชาก็จะเป็นอย่างเงี้ยเป็นถุงนะครับแล้วก็ก็จะมีให้เราแบบว่า เอาสวิงไปจับตัวละครด้วยนะเออ มันจะมีขึ้นมาข้างๆนะครับน่าจะเป็นแบบ เอ่อตัวเกมเนี้ยของ ที เอส อ่ะ นะครับ อ่าอันนี้ก็คือตัวปลอมนะครับ ไม่รู้เป็น สีม่วงหรือเปล่าแต่ว่ามันเป็นตัวสีฟ้าเนาะ น่าจะเป็นสีฟ้านะครับ ไม่แน่ใจว่ามันมีโอกาสได้ตัวสีม่วงปลอมหรือเปล่า ถ้าได้มานี่คือแบบโอ้โหเกลือจัดเลยนะอันนี้คือสีฟ้าเนาะ อ่ะ สีฟ้าก็มีแบบ cutscene ที่เราดูแบบเปิดตัวอลังการเหมือนกันนะ อ่ะ อันที่จริงไม่แนะนำให้สุ่มทีละครั้งหรอกนะครับถ้าเป็นไปได้ก็คือสุ่มทีละสิบครั้งดีกว่า โอเค ก็เดี๋ยวเรามาสุ่มกันอีกสักเล็กน้อยนะ สองพันเจ็ดร้อย ทองนะครับ รอบนี้น่าจะได้แหละตัวหนึ่งแน่ๆแล้ว อ่ะก็ได้ตัวหนึ่ง เห็นปะถ้าสุ่มสิบครั้งเนี่ยโอกาสที่มันจะได้ตัวหนึ่งเนี่ยมันก็ค่อนข้างสูงเนาะ ถ้าตัวใหม่มันจะเป็นแบบ cutscene ให้เราดูนะ มาลุ้นอีกตัวหนึ่งจะมีหรือเปล่า โอเค มา มาดูกันได้ตัวอะไร ตัวง้อแน่เลยอ่ะ อ่ะ โอเค โห ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็ได้เป็นง้อกกนะอันที่จริงมันจะเป็นมังกรเสือเต่าหงส์นะครับ แล้วก็จะเป็นหยินหยาง แล้วก็เป็นเผ่าหัวกะโหลกเนาะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของเหมือนกับ กิเลนหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนเป็นมังกรนั่นแหละ อืม แต่ผมขอเรียกตามนี้แล้วกันเนาะ พวกก๊กแล้วกันนะครับ มันจะได้เข้าใจง่ายเนาะ โอเค ก็ถือว่าเราเกลือนะ เพราะว่าผมเนี่ยอยากจะเล่นในส่วนของก๊กอิสระ เพราะว่าผมผมได้ในส่วนของลิโป้มา แต่ว่าได้งอกก๊กอย่างเงี้ย มันก็คือทำให้เราจัดทีมใช่ไหม ตอนเราจัดทีมเนี่ยมันจะมีในเรื่องของการบัฟของเราด้วยนะครับผม ซึ่งมันก็ไม่ได้บัฟดีเท่าไหร่นะครับ เนี่ยเห็นปะมันก็จะไม่ได้บัฟตรงนี้เนาะ ถ้ามันเป็นในส่วนของก๊กอิสระเนี่ย มันก็จะได้บัฟมาเพิ่มหนึ่งอัน มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ไป เดี๋ยวจะลองเล่นให้ดูนะครับผม อ่ะ ก็จะเป็นอย่างเงี้ย ตัวของลิโป้ก็ทำให้ศัตรูเนี่ยก่อแตกนะครับ ถ้ามันเล่นคู่กับโจโฉผมว่าโอโอโอพีนะ อืม โจโฉเนี่ยมันจะแบบปึ้ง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 ไปเลยอะเออ เล่นช่วงแรกก็อาจจะเล่นเป็นลิโป้เนาะ โจโฉเล่าปี่เนี่ยสามตัวนี่คือแบบ ถ้ายืนพื้นได้นะ โอ้โห สบายเลย <laughs> แบบว่าก่อแตกแต่ว่ามันต้องเรียง combo ดีๆอ่ะ บางทีมันใช้ skill ก่อนใช้ skill หลังเนาะ อย่างเช่นในส่วนของเล่าปี่เนี่ย ก็ต้องเอาไว้ข้างหลังเลย เพราะว่าถ้าเขาใช้ skill ก่อนเนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยเปลืองนะครับ อย่างเช่นผมเอาเล่าปี่เนี่ย แล้วก็ลิงก์กับในส่วนของตัวลิโป้ใช่ไหม ถ้าลิโป้ยังไม่ใช้ skill แล้วเล่าปี่ใช้ skill ก่อนเนี่ย มันก็จะเติม mana ให้กับในส่วนของลิโป้ใช่ไหมล่ะ พอมันเติม mana ให้กับลิโป้ ลิโป้ก็จะใช้ skill ซึ่งมันเปลือง ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย ถ้าลิโป้ใช้ skill ก่อนเนี่ย แล้วเล่าปี่โยนให้ลิโป้เนี่ย มันก็จะทำให้ตัวของลิโป้เนี่ยใช้ skill ต่อเนื่องได้สองครั้งนะ อ่ะ อย่างเงี้ยนะครับ ลิโป้ใช้ไปแล้วนะ ตีไปแล้ว เนี่ยเล่าปี่โยนมานะครับ มันก็จะใช้ได้อีกรอบหนึ่ง ก็จะประมาณเนี้ย มันก็มีทั้งข้อดีทั้งข้อเสียนะ เล่าปี่ อืม บางทีเราก็ต้องจัดทีมก็ดูดีๆนะว่า บางทีมัน combo ไม่ติดเนาะ เออ มันจะทำให้เราเสียโอกาสนะครับ อ่ะเดี๋ยวก็กดลิงก์ให้ดูนะครับผมมันก็จะสามารถลิงก์กันได้นะ ผมไม่แน่ใจว่าใครเป็นคนเปิดไปก่อนนะสำหรับไอตัวของ เอ่อ เล่าปีอ่ะ มันเปิดมาโอ้ผมก็เห็นมันเป็นเปอร์เซ็นต์เยอะแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะ combo ให้ดูนะสำหรับในส่วนของตัว โจโฉนะครับว่ามัน โกงขนาดไหนนะ ขออัพสักนิดนึง ไม่รู้ว่าจะอัพได้ถึงเวลไหน ของก็น้อยนะ เพิ่งมาเล่นนะ อ่ะโอเค ก็เดี๋ยวประมาณนี้เดี๋ยวเราไปลงเล่นกันเลย เอาตัวนี้ออกเราก็เอาโจโฉเข้าไป โจโฉต้องยืนหลังหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่า ไม่ค่อยได้ปั้นเนาะ อ่ะ ก็คือหลักๆเลยก็จะให้ลิโป้ก่อนเนี่ยแหละ ลิโป้ก่อนไหม ปึ้งคือมันจะมี skill อยู่สองแบบนะครับก็คือ skill ที่ เมื่อเข้าสู่สนามเนี่ยแล้วผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันก็จะใช้ของมันเอง auto นะครับกับ skill ที่มันเป็น skill ulti เนาะ อย่างของลิโป้ที่มันเป็นเกราะแตกเนี่ย เมื่อลงสนามเนี่ยมันก็จะใช้เลยนะครับผมเนี่ย เห็นปะเป็นเกราะแตกเลยนะครับแล้วก็รอให้โจโฉเนี่ยตีไปปึ้งปึ้งเห็นปะ คือมันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะแล้วเกราะแตกเนี่ยถามว่ามันดีไหมมันก็จะช่วยเพิ่มความเสียหายน่าจะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็ช่วยให้โจโฉเราเนี่ยแรงขึ้นนะแต่ว่า ยังไม่ได้อัพไงโจโฉอัพเป็นนิดเดียว อันนี้ด่านมันเริ่มยากแล้ว นี่เกราะแตก แล้วก็ตีไปครับ ถ้าผมทำดาวก็จะทำดาวโจโฉนำนะเพราะว่าโจโฉเนี่ย เขาก็ใช้กันอยู่นะยาวๆเลย เป็นตัวหนึ่งที่เล่นได้แบบแบกเลยอะนะ ผมรีวิวไปแล้วนะสำหรับโจโฉมีทั้ง ซี ซี มีทั้ง damage นะครับควรที่จะหามาใช้นะในการที่เรา รี ไอ ดี หรือว่าเราสุ่ม หนึ่งพัน ครั้งนะครับผมเนาะ อ่ะวันที่สองเนี่ยคือเราต้องเล่นผ่าน สามขีดยี่สิบ แล้วก็วันที่สองนะแต่ว่าเราสามารถมากดสุ่มได้ก่อนเลยนะครับ อ่าตรงนี้เนี่ยถ้าใครจะรีแบบว่าเฮ้ยเอาโจโฉสองตัวอย่างเงี้ยก็คือเล่นมาถึงตรงเนี้ยก็แบบ พอรับของแล้วใช่ไหมก็รีตรงเนี้ยปึ๊บปึ๊บถ้าได้โจโฉสองตัวก็ดีหรือว่าถ้าแบบโอ้โหโจโฉด้วยแล้วแถมอีกตัวหนึ่งมาด้วยเนี่ยโอ้โห คือสุดจัดเลยนะ แต่ถ้าไม่ได้ก็เราก็ต้องอ่าน skill ตัวละครอีกทีหนึ่งว่าเฮ้ย ตัวละครมันดีหรือเปล่าอย่างเงี้ยไม่ดีนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นตัว ตัวสีฟ้านะครับเออ ก็ต้องย้ำอีกทีหนึ่งว่าเราต้องดูดีๆนะว่า ตัวละครเป็นตัวสีฟ้าหรือเป็นสีม่วงนะครับ เพราะมันชอบเอาสีฟ้ามาหลอกเรานะบางคนแบบโอ้ไม่ทันสังเกตไอ้ตัวนี้มันเท่จังเลยเออ ส่วนว่าสีฟ้าอย่างเยอะเลย นี่ เฮ้ยนี่เตียวเลี้ยวนี่ เออผมอยากจะได้เตียวเลี้ยวมาใช้ด้วยเพราะว่า <laughs> จะลองดูนะครับว่ามันจะเก่งหรือเปล่า ส่วนของเบ้งเนี่ยไม่ต้องไปเลือกนะครับ เพราะว่าเขามีแจกอยู่แล้ว แล้วเขาก็ เหมือนกับ login จะแจกในส่วนของขงเบ้งอีกด้วยนะครับผมเนาะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปเอามันก็ได้ นะครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะโอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมเลยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ